ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคม และวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ชมรมพุทธศาสตร์สากลได้จัดโครงการสัมมนาปฏิบัติธรรม สำหรับผู้บริหารการศึกษา และครูแกนนำโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ณ World Peace Valley จังหวัดนครราชสีมา จำนวน สอง รุ่น คือปฏิบัติธรรมรุ่น สาม วัน ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคม และปฏิบัติธรรมรุ่น หก วัน ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน ซึ่งในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมจำนวนกว่า สี่ร้อยแปด คน โดยกิจกรรมได้รับการสนับสนุนผู้บริหารการศึกษาและครูอาจารย์ ให้ได้ทำทาน รักษาศีล ฟังธรรม เจริญสมาธิภาวนา พร้อมกันนี้ยังได้ศึกษาหลักการปฏิบัติธรรม ศึกษาธรรมะที่เข้าใจง่าย ทำให้เกิดพลังใจในการดำเนินชีวิต พัฒนาสภาพจิตใจให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ตลอดจนเข้าถึงความสุข ความสงบภายใน และเป็นการพักกายพักใจไปกับการปฏิบัติธรรมท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบสุข เบิกบานในบุญ เพราะผู้บริหารการศึกษาและคุณครูที่ได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัด นั่งสมาธิ ทำกิจกรรมสัมพันธ์ ฟังธรรมและปฏิบัติธรรม เมื่อได้ฟังธรรมะ คุณครูก็ได้นำหลักในการประพฤติปฏิบัติธรรม มาปรับใช้ในการนั่งสมาธิ ทำให้เกิดความเข้าใจ และพบความสุขภายใน พร้อมกันนี้ยังเกิดกำลังใจในการทำหน้าที่ ฟื้นฟูศีลธรรมในใจตน คนรอบข้าง และเยาวชนในโรงเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี คนมีความสุขของประเทศชาติสืบต่อไป สำหรับรุ่นปฏิบัติธรรม หก วันรุ่นที่สอง ได้จัดปฏิบัติธรรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ค่ะ